คอมเมนต์ถึงน้องอุ๋งอิ๋งแบบนี้อ่านแล้วน้ำตาไหลสิครับ <coughs> คอมเมนต์อย่างไร เรื่องอะไรอ่านแล้วทำไมถึงน้ำตาไหล เดี๋ยวลุงเล่าให้ฟัง ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ นี่นี่กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเป็นมาลัยให้ลูกสาวสาวสาว <coughs> ก็เหตุการณ์นี้เกิดเมื่อประมาณสอง สองวันที่แล้วเนาะ กรณีที่น้องไปแสดงที่อุบล คำเขื่อนแก้ว ประมาณคำเขื่อนแก้วหรือปัดอะไร คำเขื่อนแก้ว เออ อุบล โทษไม่ใช่ตำบลอะไรไม่รู้ที่อุบลไม่ใช่คำเขื่อนแก้วเนาะ เอ่อ ไปแสดงห่างจากบ้านปู่ หรือบ้านเกิดของพ่อน้องอิง แล้วก็ช่วงที่น้องอิงไปอยู่เล็กๆ ประมาณสักสาม สี่สิบ ห้าสิบกิโลได้นะครับ ก็คนแน่นมากคนเต็มเลยที่อุบล น้องไปถึงก็ไป โอ้โห มีคนมาต่อแถวอะ รับน้องเพื่อที่จะมอบน้ำใจเนาะให้เรียกมอบติ๊บนั่นแหละ ติ๊บมือให้ โอ้เยอะมากเข้าแถวเพียบเลยหน้าหน้าเวทีนี้ถ่ายเป็นสิบนาทีไม่หมดอะคนอะในการเข้าแถวนะ ขนาดคนต่างจังหวัดอุบลนะยังขนาดนี้นะ ในกรุงเทพไม่ต้องพูดกันเลยนะ จะยาวขนาดไหนรอบนี้ <laughs> หลังจากนั้นเสร็จก็เล่นกับน้องอลิสโน่นนี่นั่นนิดหน่อย แล้วก็ขึ้น check sound บนเวทีเนาะ check sound คนก็เยอะมากนะ ทุ่มหนึ่งอะคนแน่นเต็มพื้นที่แล้วอะก็ไม่ใช่ธรรมดาสำหรับวงหมอลำวงหนึ่งเราก็ไปแสดงที่อุบลจังหวัดพ่อนะเหมือนบ้านเกิดของน้องหญิงอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันคืออยู่มาตั้งแต่เล็กอะตั้งแต่แม่หน่อยเอาไปไว้ให้ปู่ย่าดูแลป้าป้าดูแลเนาะที่อุบลก็อยู่ที่นั่นน่ะ ก็ญาติญาติก็มาหาเนาะพวกป้าคนที่เลี้ยงน้องอิง ทั้งป้าก็คือพี่สาวของพ่อ แล้วก็ปู่มานะมาประมาณ สี่ห้าคนนะครับ เราก็มาเห็นความกตัญญูที่น้องมีต่อปู่ต่อป้าป้าที่เลี้ยงน้องมานะ แล้วเห็นแล้วมันประทับใจเห็นแล้วมันซึ้งแต่ได้ได้ไปอ่านคอมเมนต์ยิ่งซึ้งหนักมากนะครับ ซึ้งหนักมาก เดี๋ยวขอใส่แว่นตาอ่านให้ฟังเนาะว่าคอมเมนต์ถึงน้องแล้วอ่านแล้วซึ้งยังไงน้องปฏิบัติตัวยังไงในคอมเมนต์นี้พูดเหมือนกับตัวเองได้อยู่ใกล้ชิดป้าจริงๆอาจจะเป็นคอมเมนต์ของคนที่อยู่ใกล้ๆกับป้าก็ได้นะครับ <coughs> ป้าน้องอิงชื่อป้าสำราญเนาะแก้วกนกมีแพลตฟอร์มสีฟ้าอยู่ด้วยก็เข้าไปไปเขาเรียกเข้าไป Support กันได้นะครับเข้าไป support กันได้ ป้า คนนี้เขียนถึงน้องอิงว่า ตอนที่อยู่กับป้าที่อุบล ป้าเล่าว่านะอันนี้ป้าเล่านะอาจจะเป็นป้าสำราญแก้วกนกเนี่ยเล่าว่า เวลาอุ๋งอิงไปร้องเพลงได้เงินรางวัลมาก็จะเอามาให้ป้าเก็บไว้หมด เวลาอยากได้น้องถึงขอขอ แต่ถ้าป้าจะเอาไปใช้หมดน้องก็ไม่ได้ว่าเพราะ เพราะน้องคิดว่าน้องอยู่กับป้าถือเป็นครอบครัวป้า ป้าเป็นคนเลี้ยงทำให้น้องมีกินน้องก็ได้กินตามป้าใช่ไหม น้องมาอยู่กับแม่หน่อย ได้เงินมาน้องก็ให้แม่ เพราะน้องอยากให้แม่สบาย เอฟ ซี ที่ ตามดูประจำเห็นในคลิปเสมอว่า นะ น้องจะปรึกษาผู้ใหญ่เสมอ นั่นคือเด็กที่ให้ความเคารพผู้ใหญ่นอบน้อม น้องจะเป็นที่รักของ เอฟ ซี ทั่วประเทศ ปู่รักหวงหลานครูนภาพรผู้สอนน้องร้องเพลงตั้งแต่ปสองเล่าว่า เคยขออุ๋งอิงไปเป็นบุตรบุญธรรม พ่อน้องยกให้แต่ปู่ไม่ยอมยกให้ น้องเลยได้มาเป็น ลูกพ่อโจ ได้เป็นนักร้องหมอลำดังตามที่น้องฝันไว้นั่นเอง โอ้อ่านแล้ว รู้เรื่องเลยว่า ป้าและปู่ รักน้องอิงมากนะ ลำบากขนาดไหนก็จะเลี้ยงให้ได้เลี้ยงให้รอดไม่ยอมยกให้คุณครูนภาพร จนมาเป็นนักร้องหมอรำเป็นลูกบอสโจในขณะนี้ ครับคนที่มีความกตัญญูกตเวทีต่อ บุพการีหรือคนที่เลี้ยงดูนะครับมีแต่ความเจริญลูกสาวเราเป็นแบบนี้ใครเห็นด้วยคอมเมนต์มา <laughs> ส่วนใส่ใครนะครับใส่ แว่นตาตามท้องตลาดแล้วแสบตา น้ำตาไหลตาสู้แสงไม่ได้นะลุงแนะนำให้ใช้แว่นแว่นสายตา ที่มีฟิล์มกรองแสงแบบนี้นะครับนะ นะ ของดี ของดีจริงๆนะครับเมื่อเทียบกับท้องตลาดนะที่ของท้องตลาดไม่มีที่กรองแสงแบบนี้หรอก หนึ่งเก้าเก้า ค่าส่งสี่เก้าสนใจนี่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 สนใจนะครับ แล้วก็มีเรื่องเล่าถึงน้องอิงอีกเรื่องหนึ่งที่ จะไม่พูดเสียไม่ได้เลย ประเด็นเกี่ยวกับ การทำรั้วบ้านที่ ปรับเปลี่ยน จากรั้ว เขาเรียกคาร์บอยนะเป็นรั้วแบบเดิมเนื่องจากว่า ดูแล้วมันไม่เข้ากันนะ ดูสิมันเป็นสิ่งที่น้องทักเองนะครับไม่ได้แม่หน่อยทักนะ น้องทักกับ พ่อช้างศรีสะเกษเองว่ามันไม่เข้ามันไม่ดีอะไรเงี้ยแล้วตัดสินใจเลย น้องเห็นอะไรต่างๆมากมายที่เรา คาดไม่ถึงแล้วก็มาพูดมาจาไม่น่าเชื่อนะน้องอายุขนาดนี้มองเห็นความแตกต่างของบางสิ่งบางอย่างได้ชัดเจนมากจน เราทึ่งเราฉงนนะครับ ก็แปลกดีนะแปลกดี ส่วนเรื่องความกตัญญูกตเวทีนะเป็นสิ่งที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนนะรัก เข้าใจแล้วก็ติดตามน้องเนี่ยไม่ได้ติดตามที่เสียงดีหน้าตาดีอ่า อะไรอะเนื้อเพลงดีไม่ได้อย่างนั้นเลยติดตามเพราะความกตัญญูความเป็นคนธรรมดาบ้านๆนะ ความเป็นคนกันเอง นอบน้อมถ่อมตนนะ ไม่ เขาเรียกไม่เย่อหยิ่งไม่วางตัวข่มคนอื่น อีกหลายๆอย่างเลยที่ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ชอบแล้วก็ หัวใจสำคัญคือถูกชะตาโดยไม่รู้ตัว อยู่ๆก็ชอบอะความรู้สึกชอบเฉยๆอย่างนั้นแหละเหมือนกับเราเดินไปตลาดอะ มองไอ้คนนี้เอ้ยคนนี้ไม่ไม่ชอบขี้หน้าเลยว่ะทั้งๆที่ไม่รู้จักเขานะ ไม่รู้จักไม่ได้ มีปฏิสัมพันธ์อะไรกันเลยครั้งแรกก็ไม่ชอบเลย นี่ก็เหมือนกันความรู้สึกชอบน้องอิงก็ไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์อะไรแต่รู้สึกมันถูกชะตา นะอยากดูอยากติดตามอะไรประมาณนี้แต่ละคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ใครเป็นเหมือนลุงก็คอมเมนต์บอกด้วย <laughs> ส่วนใครมาจังหวัดกาญก็แวะเวียนนะครับร้านบ้านทุ่งคาเฟ่นะอยู่ที่ตำบลโคกตะบองอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญบอกว่าเป็น เอฟ ซี น้องอิงมีส่วนลดให้เอาเดี๋ยวดูคลิปความดีของน้องเนาะดูเลย
ครับรับเชิญพี่ไลอันนะครับ featuring กับน้องอิงบนเวทีแท้แน่นอนครับ ครับเมื่อนี้ก็ พี่น้อง ครับให้อุ๋งอิงกับ พาดเอาเงินให้พี่น้องครับ คนละเป็นหมื่นเป็นหมื่นเลยครับ
อลิสไม่กวนพี่ลูก มาเร็ว อลิสมานี่ลูก พี่นอนอยู่
ปูแท้ๆอุ๋งอิงกันปะอืม นี่ครับ เด็ก กตัญญูนะครับ พี่น้องทั้งปอครับอุ๋งอิงให้ผู้ละหมื่นละหมื่นละหมื่นเลยครับสุดยอดเลยครับ
นี่แหละครับสิ่งดีๆที่น้องทำไว้ทำให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี รักคลิปนี้แค่นี้ไปแล้วบ๊ายบาย <laughs>